สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะครับผ่านมุมมองบูรณาการนะครับในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับบนหลักวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์แปดประการคำสอนในพุทธศาสนานะครับ วันนี้จะมาชวนคุยกันนะครับถึงเรื่องของปัญญาว่าเป็นอริยทรัพย์นะครับอริยทรัพย์เนี่ยคือทรัพย์ภายในนะไม่ใช่ทรัพย์ภายนอกนะไม่ใช่ทรัพย์สินเงินทอง นะไม่ใช่เรื่องของวัตถุสิ่งของนะเป็นเรื่องของทรัพย์ภายในนะที่เป็นอริยทรัพย์ แต่ว่าสำคัญอย่างไรครับคนเรานะถ้าไม่มีปัญญาแล้วเนี่ยต่อให้มีทรัพย์สินเงินทองมากมาย นะถ้าไม่รู้จักบริหารจัดการนะไม่รู้จักการจัดสรรการใช้แล้วเนี่ยก็ถือว่าเสียของนะเหมือนเศรษฐีบางคนเนี่ยนะมีทรัพย์สินเงินทองมากมายนะครับหลายร้อยล้านพันล้านบาทอาจจะใช้ไม่เป็นนะครับเก็บไว้ตะหนี่ทีเหนียวสุดท้ายนะก็ลาจากโลกนี้ไปนะพร้อมกับสิ่งที่ไม่เป็นบุญนั่นคือความตะหนี่ทีเหนียวก็นำไปสู่นะภพภูมิหน้าที่ไม่ดีนะหรือว่าเกิดมาในชาติหน้านะอาจจะยากจนนะมาจากความตระหนี่ถี่เหนียวก็เป็นไปได้นะครับ รวมถึงผู้ที่ไม่มีปัญญานะไม่มีอริยทรัพย์เนี่ยนะบางทีมีทรัพย์สินเงินทองมากมายนะครับแต่หาความสุขไม่ได้ที่เป็นเช่นนี้นะครับเป็นเพราะว่าไม่รู้นั่นเองนะการใช้เงินทองอย่างไรที่อยู่บนความพอดี นะอยู่ที่ความพอเหมาะพอสมนะจะใช้อย่างไรถึงจะเกิดประโยชน์นะเกิดสิ่งที่เป็นบุญกุศลนะครับจึงทำให้ มีทรัพย์สินเงินทองมากมายนะแต่ก็เกิดประโยชน์น้อยไม่มีความสุขรวมถึงบางทีทรัพย์สินเงินทองเป็นเหตุนะทำให้ทำบาปอกุศลด้วยซ้ำไปเพราะว่าใช้ไม่ถูกต้องนะบริหารจัดการไม่ถูกต้องนั่นเอง สู้นะปัญญาซึ่งเป็นอริยทรัพย์ไม่ได้นะอริยทรัพย์หรือปัญญาเนี่ยก็คือ พูดง่ายๆผู้ที่มีปัญญาเนี่ยก็จะสามารถแยกแยะนะพินิจพิจารณานะพิเคราะห์นะสิ่งใดควรใช้สิ่งใดควรทำถ้าเราจะพูดให้ชัดเจนเนี่ยนะต้องเรียกว่าปัญญานะในพุทธศาสนานะครับที่น่าจะดีที่สุดเลย ก็เรียกว่าสัปปุริธรรมเจ็ดนะก็คือธรรมแห่ง สัตบุรุษนะธรรมแห่งคนดีนะก็จะเป็นผู้ที่รู้เหตุรู้ผลรู้ตนรู้ประมาณรู้กาลเวลารู้ชุมชนนะครับความรู้ทั้งหลายแบบนี้แหละครับเขาเรียกว่าทำได้เหมาะสมนะถ้ามีทรัพย์สินเงินทองหรือไม่มีทรัพย์สินเงินทองเนี่ยก็จะสามารถจัดหามานะได้ตามความเหมาะสมพอเหมาะพอดีถ้ามีทรัพย์สินเงินทองก็จะสามารถบริหารจัดการทรัพย์สินเงินทองได้พอเหมาะพอดีเกิดประโยชน์จากทรัพย์ที่ถือครองอยู่นั่นเองนะครับแต่ถ้าขาดซึ่งปัญญาหรืออริยทรัพย์แล้วเนี่ยกลับกลายเป็นโทษนะบางคนมีทรัพย์สินเงินทองมากมีทรัพย์สินเงินทองเยอะเนี่ยแต่ขาดปัญญาซึ่งเป็นอริยทรัพย์นะครับกลับกลายเป็นว่าเกิดโทษนะเกิดบาปอกุศล บางคนเอาทรัพย์สินเงินทองเนี่ยไปทำความชั่วร้ายนะเอาทรัพย์สินเงินทองเนี่ยนะไปทำในสิ่งที่ไม่ควรทำนะไม่เหมาะกับเหตุ นะกับผลนะแต่ว่ามุ่งเน้นที่จะไป ในทางความชั่วร้ายก็มีมากนะบางคนเอาทรัพย์สินเงินทองเนี่ยไปทำการทุจริต นะไปทำสิ่งที่ไม่ดีนะแต่ถ้าเกิดว่าเรามีปัญญาเป็นอริยทรัพย์แล้วเนี่ยนะมันก็จะสามารถบริหารจัดการทรัพย์สินนะครับที่ไม่มีอยู่ให้มีอยู่นะให้งอกเงยขึ้นมาได้ นะบริหารจัดการทรัพย์สินที่มีอยู่แล้วเนี่ยนะให้เกิดประโยชน์ทั้งแก่ตนเองและผู้อื่นในสังคมนะก็ทำให้ชุมชนเจริญก้าวหน้าขึ้นมาได้นะครับรู้จักบริหารจัดการทรัพย์สินนะตอนมีชีวิตอยู่ แล้วก็บริหารจัดการทรัพย์สินนะครับไว้ให้กับคนรุ่นหลังอย่างเงี้ยเป็นต้นเพราะฉะนั้นลักษณะแบบนี้เขาเรียกว่า ปัญญาเป็นอริยทรัพย์นะเพราะฉะนั้นคนที่มีปัญญาเป็นอริยทรัพย์เนี่ยก็จะสามารถใช้อริยทรัพย์เนี่ยในการหาทรัพย์สินเงินทองแล้วก็การบริหารจัดการใช้จ่ายที่เหมาะสมนะสร้างสิ่งที่เป็นบุญกุศลในปัจจุบันได้นะครับและเป็นบุญกุศลนะครับที่สืบต่อในภพชาติหน้าได้พูดง่ายคือเกิดมารวยชาตินี้นะเกิดมารวยในชาติหน้าต่อไปได้แต่เกิดคนที่ไม่มีปัญญาเป็นอริยทรัพย์แล้วเนี่ยชาตินี้ท่านอาจจะร่ำรวยมีทรัพย์สินเงินทองมาก แต่ชาติหน้าจะไม่การันตีนะครับไม่รับรอง อาจจะกลายเป็นยาจกได้นะอาจจะเป็นผู้ที่ทุกข์ยากลำบากสันเข็ญได้จากความตระหนี่ทีเหนียวจากความเห็นแก่ตัวจัดจากการใช้ทรัพย์สินเงินทองในชาติปัจจุบันเนี่ยไปทำความชั่วความร้ายไปทำบาปอกุศลแทนที่จะไปสร้างบุญกุศลนั่นเองนะครับก็ขอให้ฟังและสติปัญญากันไปนะครับอันนี้ก็มาพูดกันให้เกิดเป็นปัญญาเป็นอริยทรัพย์นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ